แกงยังก็
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะที่ช่องสาวปอหยางเด้อพี่น้องบ่ได้ห่างหายไปไสเด้อพี่น้องยังลงคลิปคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอบบุญขอบคุณอัน สาวลาวกับบ่าวลาวเนาะที่เพิ่นก็ได้ กู้คืนให้สาวแมงปอได้เป็นที่เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้อง โฆษณาก็ได้คือเก่าเนาะสาวแมงปอก็เฮ็ดคลิปคือเก่าเด้อพี่น้องลงคลิปคือเก่าเนาะก็ขอบบุญขอบคุณไอ้น้อยกับอันสาวแพรพี่น้องเพิ่นได้เฮ็ดให้สาวแมงปอเนาะ เพิ่นก็ได้กู้คืนโฆษณามาให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวแมงปอกับ น้องสาวตอนน้องสาวกำลังตัดตีนไก่เนาะ
สบายดี
ไปซื้อตีนไก่มาเนาะ บ่ได้หลายหรอกหน่อยเดียวซื้อตลาดหลัก35แหละ มื้อนี้สาวแมงปอก็สิมาตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นและสู่พี่น้องกินเนาะตำข้าวปุ้นใส่ ตีนไก่หรือว่าเล็บมือนางเนาะพี่น้อง อันนี้มาตำมักผิกเลยเนาะ
บอกแกงยังก่อนจะมา
กินข้าวเที่ยงอะไรพี่น้อง ตำให้กินข้าวเที่ยงเนาะ
โอ้แกงมาค่ะ
น้องแพรวเพิ่นมาลิ่นน้ำสาวป่าน <laughs> มาลิ่นน้ำหมูเพิ่น มือผักเฮียนเนาะ เฮียนเพราะว่ามือเฮียนกับบริเฮียนนำกัน ส่วนน้องแพรวเฮียนอยู่ในบ้านห้วยยางเนาะส่วนสาวปานไปเฮียนอยู่บ้านหลัก35บ่คือตะกี้เนาะเพิ่นได้เฮียนนำกันไม่ใช่น้ำแม่กระเทียม
เนี่ยนะกอง
เอาไหม
อาหารเด้อเออ
เอาหัวกระเทียมให้เอ้ยก่อน
จักหน่อยหนึ่งบ่
ตอนนี้ก็สิมาตำกันเลยพี่น้อง หั่นเลย หนึ่ง
เอาไปหน่อยจ้ะ
ซื้อโคกใหม่พี่น้อง โคกนี่มันน้อยแล้วก็มันแหว่งอันนี้หลายปีเลย ตั้งแต่ ปานยังไม่ได้เกิดเพราะว่าแม่นี่ค่ะ
แต่ชูยังน้อยเลย
ตั้งแต่เขายังแนทๆเนาะโคกอันนี้ มันน้อย ค่อยๆบ่
ก็เจ้าให้ดอกตะกี้
ตะกี้อยู่ค่อยๆบ่เฮ็ดแตกมื้อ <laughs> อันนี้ค่อยเฮ็ดแตกเนาะ ของแต่เขายังน้อยๆอยู่ มื้อน่ะพอเฮ็ดรูดมือตกแตกอัน กระเบี้ยงหนึ่ง ง่าย
เจ้าบ่เอามาขายเขา
อันนี้ก็เลยซื้ออยู่หลัก3 18,000 50 กว่าบาท
ซื้อค่อยอยู่นาเด็ก10,000ใช่นะก็ใหญ่เติบได้นะ
บอก
ก็เอามาขาย
ใช้หมักนาว
หน่วยหนึ่ง50บอกว่าแล้วบอกใหญ่
มาแล้ว มักเล่นหั่นมักเล่นมา
เติบ
ถิ่น
หน่อยเดียว
ก็หั่นแค่วิธีหั่นเอา
ทีนี้
ฉันเป็นหนัว
นี่กระปุกเป็นนวล
อ่ะแล้วเลย เอาจากหน่อยเอาหน่อยหนึ่งอีก
พันเข้าไปเลย น้ำตาลด้วย
เอา
ไม่ใช่ยังไงเขาลืมมัน พันลงมา
ไม่ได้บอกโคงมันมากินข้าวแล้ว
ลงมา
ได้มันมาเอาไม่ใช่ละโคก ได้มันมาเลยถามมันเด้อพอดีมันกินแล้วบ่เข่า เขากำลังแต่งกระโตกข้าวจะลงไปย้อมบ่เห็น มันทันกินก็เอาไปย้อมมัน
อาจารย์ เวทได้ไหว
นัวเลยพี่น้องนัวแล้ว
แต่อันเก่า
ตอนนี้เราก็สิมาเอาตีนไก่ลงพี่น้อง อ๋อลายเติบนะ ตีนไก่อะเขาป่นเลย หิวข้าวแห้งเลยได้ข่อย ป้าตุ้ อืม อืม
มาฉากม่วง ใช่กระโตกมันบ่
จะกระตุกช่วงแล้ว
กระโตกชูเห็นได้ถอกทะลุ ว่าเอาถ้วยอันนี้ออก
ซีมเรียบร้อยพี่น้องแซ่บ เดี๋ยวกระทินเขาจะเอาโรยหนาเนาะ
ขึ้นมาเด้อ
ให้แบบขอ
ขวดหกพี่น้อง
พอ
ตำกินกับครอบครัวคือเก่าเนาะมัน ตำกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ปลาร้า คิดยากเนาะ มาเลยพี่น้องวันนี้มาเลยเนาะมาเลยกินนำกันมาเด้อมาเด้อ ลืมกระถินพี่น้อง กระถินโหยนา คักเท่าไดขอบมักหมักเนาะมีกระถินนี่
คิดดูคิด
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อวันนี้มาเด้อมาเด้อ
เข้ากันเด้อ
แม่แพ้วพาวนะ
จุบไข่มดแดงก็มี
มาเด้อแพ้วมาเด้อ
ก้อยไข่มดแดงเนาะ
อันนี้ก้อยไข่หมูแดงพี่น้อง สุปเว้ยว่าก้อย สุปไข่หมูแดง น้อยๆเดียวเนาะ นี่ไปค่ะ
เอาเลย
ได้บ่นะน่าได้บ่
มี
เด้อพี่น้อง
เอาบ่แจ่ว
กับข้าวเหนียวเนาะ ติบบักใหญ่นะข้าวเหนียว มีแต่คนกินหลายเนาะวันนี้มีคนกินน้อย เด้อนางแพรว
นี่เรากินแล้ว
แดงไข่มดแดง วันนี้ก็ไปเลย
ต้นชุบต้น
พอแล้ว
ส่วนกับตีนไก่เนาะ แบบผู้ช่วยในตลาด ใช่ปะ แบบมากเอาใช่
แซ่บ
กินมั่งเด้อ
กินเปล่า
มาเด้อ
มันไม่ทำอะไรก่อน ไม่มาก
กินกับแจ่วปลาแห้งแซ่บ
อือหือ เฮ้ยไม่กล้าเลยออก
เขาตกมาหิ
พักกันชื่อว่าจ้างเฮงเลยหรอก กินน้ำบ่เบิด สิเน่าเลย เว้ยบวงเหอะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ข้าวเที่ยงเนาะพี่น้อง ลวกข้าวปุ้น
ผมเป็นบ้าง
ฮะ
คนบ่เอิ้นกินข้าว
ไป
คน
บ่
เป็นหัวเอิ้น
ลองมันข่าวเด้อ ข่าวข่าว
น้ำจนใส่แล้วให้เลย
บ่งไว้ทาง มาปะเอาสั่ง
เฮ้ยยกลง บัง
ย่องก็พัก
ย่าง
ขวดก็ดี ตอนนี้ก็พากันกินอิ่มเป็นทีมห้อยเลยพี่น้องโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซัมเมกปอก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะพอกันคลิปหน้าเด้อมาก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยาง ยังเห็ดคลิปคือเก่าเด้อพี่น้องบ่ได้ห่างหายไปใส่ <laughs> ไปเลยพี่น้องสบายดี